สวัสดีจ้า สี่ร้อยสามร้อย สามร้อย
ขาหมูมีลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่เลยนะคะกับข้าวเลยจ้า
มาตลาดนัด
ช่วงที่มันเป็นนั่นน่ะมันร่วงจนโหลนเลย ของหมูเบียน่ะมันหล้นตรงเดิมแต่ว่าลูกคนแรกเด้ มันเรียนเรียนมหาลัย
มาแล้วครับเลือกได้ชิมได้ครับ
ไปไปเอาที่บ้านมันเรา
ได้
เลือกก่อนเลือกก่อน
ซื้อไอ้ห่อใหญ่ไว้ซื้อห่อหน่อย เดินตลาด
สิบบาทค่ะ ขาอะไรคะ
โอ้รังผึ้ง รังผึ้งรังผึ้ง
จากปลาจ้ากินส้มตำยำอร่อยนะคะ ก็ใหม่ๆนะจ้าอะไรจะปักใต้นะคะ
กินได้นะคะกินกับส้มตำยำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ
ไปเดินตลาด
ก่อนได้นะคะหวานๆเลยจ้าได้ชิมได้ค่ะ
จะไปด้านไหน วันนี้จะไปด้านไหน ไปด้านนี้
เก็บของขายก็ขายค้าหมาไปหา
อันไหนคะเอาน้ำอะไรคะคุณลูกค้า
โอเค ใช่
หวานลงหวานขึ้นแล้ว
นี่
ตามตามเขา สเต็กค่ะ
ตรงนี้ขนมปัง
ก็จะผัก
มันละใกล้มือยังยาว
สองห้าหกนี่วะ
สองห้าหก
ใบเดียวใบเดียวมีแต่สองใบ
ห้าสี่ห้าห้าห้าหกแปดห้าหก สามห้าหก
บ่มีสอง
เรียงไหม สองมันอยู่ข้างหน้า เอาจากใบไหม
บ่ ห้าห้าหกเจ็ดไม่ว่าเป็น
ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด
ยำต้มยำต้มจืดครับ
หกเจ็ดทำไมว่างไปแล้วอ่ะ
เจ็ดบ่มี
มีแต่แปดเจ็ดหก
ก็นะคะมาเดินตลาดเดินตลาด โอ้ยน่ากินจัง
เตี๋ยวลุยสวนไหมครับชิ้นละสิบบาทนะครับดูก่อนได้ครับผม
ขนมจีบซาลาเปาไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ
ชิ้นเท่าไหร
สิบบาทค่ะ
เอาจะสองชิ้น
ได้ค่ะ